แนวคิดหรือวิธีปฏิบัติที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับ เริ่มต้นจากที่ตัวผมเข้ามาเป็นพนักงานที่ทวีทรัพย์สาขาสะพานมาใหม่ เมื่อประมาณสักปีนิดๆนะครับ ก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยของ พี จี นะครับ พอ พี จี ท่านที่ทำอยู่ทำงานไม่ไหวก็ขอปรับตัวเองออกนะครับ ผมก็ขึ้นมาแล้วก็ทำเรื่องไลฟ์สดนะครับ บ่อยๆ จากตอนแรกก็อาจจะเดือนสองเดือนครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ หลังๆก็มาเป็นเดือนละครั้งอาทิตย์ละครั้งเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนเรียกว่าแทบจะทุกอาทิตย์นะครับ แล้วพอมาตอนหลังที่ว่าปรับเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ แล้วนี่ก็คือไลฟ์สดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่นั่นไปนะครับ การไลฟ์ก็จะพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นประจำวัน หรือเหตุการณ์น่าสนใจประจำวัน หรืออะไรที่จะโยงในเรื่องเกี่ยวกับนิสสันเอง หรือการนำรถนิสสันเนี่ยเพื่อมาประยุกต์ในการใช้งาน หรือออปชันในการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะมานำเสนอในการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ เพื่อจะชักจูงลูกค้าให้เลือกที่จะใช้นิสสันนะครับ ก็จะใช้ชื่อรายการว่ารักนิสสันกับแบมสะพานใหม่นะครับ นะครับ รักก็จะใช้เป็นเหมือนกับรักษานะครับ รักสบฤษีกลันนะครับ แล้วก็เมื่อทำตรงนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของการทำรีวิวรถนะครับ รีวิวรถก็อย่างตัว Black Edition ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะครับ ก็จะมีรีวิวไปนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นตัว Terra ก็มีทำไปด้วยนะครับ การช่วยในการปล่อยตัวนิสสันที่เฉพาะเจาะจงที่ว่าอย่างใช้งานที่มีออปชันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Terra ตัว วี แอล Top โฟร์ Wheel หรือตัว Navara โฟร์ ทู กับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าตัว Nissan Kicks ก็จะช่วยที่ปรึกษาการขายในการขายในการนำเสนอลูกค้าในการส่งมอบ และนี่ก็คอนเทนต์ที่ภูมิใจมากๆ เพราะว่าคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ สามารถทำให้ยอดดูได้ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งนะครับ ภายในเวลาเพียงแรกแรกๆประมาณสัก อืม ไม่กี่วันนะครับ ก็ยอดดูเป็นหมื่นเลยนะครับ ก็เป็นที่ภูมิใจมากๆนะครับ ก็เนี่ยครับการนำเสนอของผมที่จะช่วยในการที่จะบอกว่า เราจะบอกว่าทำยังไงให้ลูกค้าประทับใจในแบรนด์นิสสันนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ